ยังไงครับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณทีมงาน นะของท่านนายกนะเทศบาลเมือง
นายกแบงค์ครับ
ยโสธรครับ
นายกแบงค์ ท่านนายกแบงค์ครับขอบคุณมากเลยเอาทีมงานมาช่วยเราตั้งแต่เช้า ครับ
ไม่ก็เห็นเงียบตั้งนานแต่พอเราเอ่ยปุ๊บทุกคนแย่งกันเลย
อ้าว
กลัวจะไม่ได้พูด
ก็บอกชื่อเล่นไว้ก่อนที่ชื่อจริงท่านรอไป
มีอะไรลอยขวางหน้ามาสารวัตร หรือไม่กล้าออกครับ ครับตบชกเลยครับเนี่ย
แล้วไอ้พวกนี้มันมาจากต่างประเทศนะ
ครับคู่นี้ถือว่าคู่ตัดสินครับใครจะอยู่ใครจะกลับบ้านก่อนครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงครับหงฟ้ามหาราชครับแต่ว่าล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินครับธิดาหอมไกลครับดูดิว่าเที่ยวนี้จะหอมจริงหรือไม่ไหนเมื่ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันโน้นแต่ร่องน้ำแดงฝั่งอันนี้บอกว่าเที่ยวนี้ถึงจะอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแต่ว่าบอกมาตอนแรกว่าร่องน้ำจะเสียเปรียบจะเสียเปรียบแต่จะเสียเปรียบจริงหรือไม่ไหนเมื่อหงฟ้ามหาราชร่องน้ำแดงฝั่งนี้เริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายไล่กอดคอขึ้นมาไล่กอดคอขึ้นมาดูที่ว่ากอดได้กอดได้จะแสงได้ไม่ได้ไหนเมื่อธิดาหอมไกลเริ่มสะบัดเริ่มสะบัดคอหนีแล้ว
เอาละครับธิดาหอมไกลนั้นบอกกันตรงครับว่าอยากจะสู้กับหงฟ้ามหาราชจึงยอมครับจึงยอมมาเจอกับหงฟ้ามหาราชแต่เจอแบบนี้ไม่รู้ว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบครับเพราะธิดาหอมไกลนั้นบอกกันตรงๆว่ายังหอบอยู่แต่ขณะเดียวกันหงฟ้ามหาราชนั้นได้พักนานนิดเอาละโว้ยไม่แน่นะครับเพราะตอนนี้ถ้าดูแล้วเรือหงฟ้ามหาราชยังไม่ได้เปรียบหอมไกลครับหอมไกลได้เปรียบกว่าได้เปรียบกว่านิดนึงจ้า
ได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางเริ่มกอดคอสมันเจอเสมอกันเริ่มจะแซงแล้วเว้ยหงฟ้ามหาราชเริ่มจะพายแรงแซงหนีแล้วหงฟ้าจะแซงได้หรือไม่ที่ดาวไกลก็ไม่ยอมหงไกลก็ไม่ยอมหงฟ้ายังหนีอยู่ว่าแล้วหงฟ้ายังหนีอยู่หงฟ้าพายแรงแซงหน
อ๋อ หงีฟ้าจะหนีออกที่บอกหงฟ้าหนีออกเลยธิดาหอมไกลบี้จี้มาธิดาหอมไกลบี้จี้เข้ามาแล้วเห็นท่าไม่ไหวปล่อยพายไหล เข้าเส้น ชัย
ครับผลการตัดสิน ร่องน้ำแดงครับร่องน้ำแดงครับหงฟ้ามหาราชเป็นฝ่ายชนะหงฟ้ามหาราชร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับผม
ครับขอโปรแกรมรอบรองชนะเลิศเลยครับ
ครับก็เป็นเที่ยวแรกจะเป็นตะเคียนแก้วร่องน้ำแดงต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาร่องน้ำน้ำเงินซุปเปอร์จิ๊บร่องน้ำแดง
แล้วคู่ที่สองครับ ครับผม
หงฟ้ามหาราชร่องน้ำน้ำเงินครับ
ครับขอเชิญครับเอาเรือกันไปจุดที่พักเลยครับส่วนคู่แรก
ครับ ครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
เชิญนะครับ
ใช่ขึ้นแรกครับ ตะเคียนแก้วครับ
ครับ
ร่องน้ำแดง
เจอกับ
ต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาร่องน้ำน้ำเงินครับ
ครับผมครับขอเชิญนะครับทั้งสองลำครับจะบอกว่าเหนื่อยคงไม่ใช่นะครับ
ครับเขาไม่มีเวลาแล้วครับ
ครับท่าน